สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ วันนี้ก่อนปลูกผมนะคะ ของคุณกวีธิการนะคะ ลึกเว้ารูปตัว M แล้วก็ผมบางนะคะ โอเค อันนี้นะคะ หลังทำทันทีเลย เป็นไงบ้างคะคุณกวีธิการตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่เจ็บครับ
นี่เลยนะคะกราฟแน่นๆเลย ก่อนมานี่มีปัญหาตรงไหนบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยมั่นใจครับผมแล้วก็ไปไหนก็ไม่กล้าต้องใส่หมวกตลอดเลยครับ
ค่ะ วันนี้เห็นกราฟแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ หลังจากทำไป
ก็รู้สึกว่าคุ้มครับมาทำที่นี่คุ้มดีแล้วก็ได้ความมั่นใจ
คุ้ม ตัดสินใจนานไหมคะก่อนมา
ไม่นานครับเพราะว่าทักเพจไปแล้วคุณหมอให้คำแนะนำดีมากครับ
ค่ะ ท่านใดมีปัญหาแบบคุณกวีธิการนะคะ ก็ทักสอบถามกันได้เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวฝากคุณกวีธิการฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงนะคะ
ครับผมสำหรับใครที่ ติดปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงนะครับทักมาที่เพจได้เลยนะครับคุณหมอให้คำแนะนำตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันเนาะ ครบ1 ปีนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ